นายบุญรอดสงวนเชื้อ ชื่อนี้อาจไม่เป็นที่รู้จัก แต่ถ้ากล่าวถึงสุชีพปุญญานุภาพ ชื่อนี้คงจะคุ้นเคยหรือได้ยินสืบต่อกันมา เพราะผู้ที่สนใจในพระพุทธศาสนา ต่างให้การยอมรับ เคารพ และยกย่องว่า เป็นบุคคลสำคัญแห่งวงการพระพุทธศาสนาทั้งในประเทศและต่างประเทศ ด้วยกุศลกรรมที่ท่านอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพได้มอบไว้ให้คนไทย คือหนังสือพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชน และเหตุผลที่ตั้งชื่อว่าพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชน ก็ด้วยต้องการทำงานชิ้นนี้ให้เป็นสมบัติสำหรับประชาชนให้มากที่สุด
ก็พอมีฉบับสำหรับประชาชนเนี่ยย่อจาก 45 เล่มนะครับ มาเหลือเล่มเท่านี้นะครับ ก็อ่านง่ายขึ้นเยอะครับ สะดวกขึ้นเยอะ ซึ่งสำหรับผมว่าการย่ออะไรที่เยอะและรายละเอียดมากขนาดนั้นมาให้เหลือเท่านี้มันต้องใช้เวลาความรู้ความสามารถพอสมควรเลยนะ อันนี้นะครับ ใช้คำว่าถ้าสนใจว่าอยากจะปรารถนาดี อยากจะมีพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชนเนี่ยไปฝากคนที่คุณรักนะครับ หรือเราปรารถนาดีเขาอยากให้เขาได้อ่านอะไรดีๆ แบบนี้ ก็เรียกว่าร่วมสมทบทุนดีกว่า เพราะว่าไม่ได้เป็นการค้าขายเอากำไรนะครับ นี่เป็นงานมูลนิธิก็ ถ้าไม่มีสตังค์แล้วอยากอ่านจริงๆ เขาก็มีกระบวนการคิดเลือกเขาก็ให้ฟรีนะครับ หรืออยากเอาไปถวายพระถวายเณรก็ได้เลยครับ ก็เรียกว่าร่วมสมทบทุนช่วยกันเผยแพร่สิ่งดีๆเหล่านี้ เท่านั้นเองครับ